วันนี้เรามาเรียนรอบใบของพลังงานของเกิดคนที่เกิดวันเสาร์ พลังงานคนที่เกิดวันเสาร์เรามาดูกันนะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะทุกคน เป็นดวงโดยรวมนะเป็นดวงแรนดอมนะทุกคน คนที่เกิดวันเสาร์จะมีความโชคดีอะไรบ้างนะเรามาดูกันนะทุกคน คนที่เกิดวันเสาร์นะ ขอห้าใบนะ พลังงานของคนที่เกิดวันเสาร์นะทุกคน จะมีความโชคดีเรื่องด้านไหนบ้างนะคนที่เกิดวันเสาร์ อืม ได้สำรับหกดาบนะเมถุนตุลกุมนะทุกคน เมถุนตุลกุมธาตุ ธาตุลมนะ นายออฟครับ การงานของคุณมั่นคงนะทุกคน คุณเป็นคนที่มีการงานที่มีความมั่นคงทางด้านการงานนะ งานของคุณเกี่ยวกับการเดินทางนะ ใบที่สอง The Sun คุณจะมีความสำเร็จในเรื่องด้านการงานการเงินนะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณคาดหวัง จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ The Sun ทุกคน ใบที่สาม คุณเคยมีความผิดหวังคุณมีเคยมีความเสียใจเดินจากสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณรัก สิ่งที่คุณห่วงนะ คุณจำใจจากบางสิ่งบางอย่างที่คุณรักไปนะ ใบที่สี่ คุณจะมีความโชคดีด้านการเงินอย่างแน่นอนนะมีโชคลาภด้านการเงินนะ King of Pentacles ราชาเหรียญคุณมีความโชคดีด้านการเงินมีโชคลาภนะทุกคน ใบที่ห้าการงานของคุณมีความสู้ด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จนะทุกคน สู้การงานด้วยลำแข้งของตัวเองได้จะมีความประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนในภายภาคหน้า ดวงของคุณ ที่ของคุณที่เกิดวันเสาร์นะมีการงานที่มั่นคงนะ คุณคิดสิ่งใดจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะ The Sun แสงสว่าง ของการรอคอยที่คุณเคยคิดคุณเคยหวังทางการงานการเงินนะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีมากๆนะ The Sun คุณจะมีโชคลาภด้านการเงินนะ King of Pentacles การเงินที่คุณคาดหวังการเงินที่คุณคิดจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะทุกคน